มาแล้วโตโน่ ภาคิน ฝากข้อความกลั่นจากใจถึงโตโย่ จากใจโตโน่ถึงโตโย่ อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มสุดฮอตมากด้วยฝีมืออย่างโตโน่ ภาคิน คำวิสัยศักดิ์ โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน ทั้งนักแสดง นักร้อง พรีเซนเตอร์ และตอนนี้กำลังเตรียมตัวบวชในวันที่ 9 มกราคม 2566 ที่จะถึงนี้ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาหนุ่มโตโน่ถูกพูดถึงอย่างมากมายเกี่ยวกับท่าเต้น และตำนานบทใหม่ที่เขาสร้างขึ้นในร้านอาหาร ทำให้แจ็คชวนชื่นได้รับคำทักจากใครหลายคน และบอกให้ทำตามหนุ่มโตโน่ ได้ฉายาโตโย่อีกด้วย ล่าสุดหนุ่มโตโน่ก็ได้เปิดใจผ่านสื่อ ฝากข้อความถึงแจ็คหรือโตโย่ โดยบอกว่าพี่ขอโทษพี่แจ็คด้วยนะครับ ถามว่าทักไปคุยกับพี่แจ็คไหม ก็ไม่ได้ทักเลย ไม่คิดจริงๆ อย่างท่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ตลกดี จริงๆ แค่เป็นการรับจังหวะ